รถยนต์อเนกประสงค์สไตล์ crossover แบบ ห้า ที่นั่งโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ นะคะ รูปลักษณ์ใหม่นะกับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตตัวนี้เป็นตัวเบนซินน้ำมันล้วนนะคะ รองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า นะคะ คันนี้อยู่ที่ สิบแปด กิโลต่อลิตรนะ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ เพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน หมื่นสองพัน นะคะ ไมล์ สามหมื่น กิโลเมตรนะคะ ข้างในสวยกริบนะคะสำหรับคันนี้รับประกันโครงสร้างตัวถังให้เดิม warranty ศูนย์ยังเหลือนะคะ ใครกำลังมองหา อยากได้รถยนต์อเนกประสงค์แบบ crossover ห้า ที่นั่งแบบนี้นะคะ ติดตามชมได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรวมรถมือสองตั๊กเพชรยนต์นะ วันนี้นะคะ ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คัน รถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวมีให้เลือกครบนะคะ พร้อมกับการรับประกันนะ ว่าตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างตัวรถให้ด้วยจากบริษัทนอกที่ทางเราจ้างมานะคะ คือบริษัทชิคที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน สองร้อยสิบห้า รายการนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คันไหนที่ไม่มี warranty ศูนย์แล้ว ทางร้านแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะตาขออนุญาตพามาพบกับรถยนต์อเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งสไตล์ crossover บอกเลยคันนี้ปีใหม่ไม่น้อยน่าใช้มากๆกับ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์เพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน กันเลยทีเดียว ตอนนี้ประหยัดไปแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ มาอยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เท่านั้น รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะสำหรับโฉมนี้เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ มาให้แล้วเรียบร้อย มีกล้องถอยหลังหน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay มาให้พร้อมนะคะถุงลมนิรภัยรอบคันทั้งหมด เจ็ด ใบนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะ ตัวนี้นะคะรองรับน้ำมันได้ถึง อี แปดห้า นะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด กิโลต่อลิตรนะคะ ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่ร้านนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะ ส่งรถสไลด์ฟรีไปเลย หนึ่งร้อย กิโลแรกสนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ตักพาดูโครงสร้างของ Corolla Cross คันนี้กันนะ ตัวนี้เป็นโฉมน้ำมันล้วนนะคะ หรือใครที่อยากได้เป็นตัวไฮบริดนะคะ มีทั้งไฮบริดพรีเมียมแล้วก็พรีเมียมเซฟตี้ที่มีหลังคาสลูปตัวท็อปสุด มีเช่นเดียวกัน สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับโฉมนี้น้ำมันล้วนนะคะ ด้านหน้าของเขามาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียม กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ในรุ่นเริ่มต้นนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมกับตัว Daytime แอล อี ดี นะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ก็โคมไฟโฉมนะคะ โฉมตัวรูปทรงโคมไฟเนี่ยคือตัวเดียวกันเลยนะคะ ต่างกันที่หลอดไฟด้านในนะคะ หากเป็นตัวไฮบริดนะ ไฮบริดของเขาจะเป็นตัว แอล อี ดี ทั้งโคมเลย บอดี้ตัวรถเรียมสันคมขึ้นชัดเจนนะคะ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะคะ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ทั้งหมด เจ็ด ใบ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ระบบ cruise control มีมาให้เช่นเดียวกัน กระจกด้านข้างของเขาเป็นพับปรับเก็บไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกแล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless นะคะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะคะ บอดี้ตัวรถโครงสร้างตัวนี้เป็นแบบ ที เอ็น จี เอ นะคะ เป็นโครงสร้างตัวเดียวกับตัว ซี เอช อาร์ นะ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่น กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษไปเลย กระจกรอบคัน part อะไหล่เดิมนะคะ ตัวนี้ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมาให้ดูนะคะนี่โลโก้ติดครบนะคะโตโยต้านะ หลังโครงหลังคานะคะ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยสำหรับ Corolla Cross คันนี้นะ รองรับน้ำมันเบนซินนะคะ ถังน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ลิตรนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะ มาดูล้อแม็กการตัวนี้ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้แม็กเดิมจากโรงงานเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ด้านหน้าด้านหลังเป็นดิสเบรกนะคะ ตัวนี้นะเป็นแยกอิสระแบบปีกนกมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราพาดูด้านใน ใครชอบแบบคุมโทนสีดำจัดไปเลยคันนี้ คันนี้บอดี้ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็โอบรัดสรีระได้ดีนะ เกียร์ออโต้เป็นแบบตัวถุงเกียร์นะคะ หน้าจอตรงกลางเป็น touch screen มาให้แล้ว รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ตัวบลูทูธนะคะ แอร์เป็นดิจิตอลมาให้นะ ด้านในคุมโทนด้วยสีดำนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะ ไม่ใช่ว่ารถไมล์น้อยชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่า แกะตะเข็บให้ดูกันแบบนี้ ตักคัดมาให้แล้วคันนี้สวยน่าใช้จริงๆนะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ สีสม่ำเสมอกันทั้งหมดนะ เหมือนที่ตักพูดในทุกๆคลิปว่าทำสีจากโรงงานจะเป็นการประกอบทุกอะไรชิ้นส่วนขึ้นมา แล้วก็เป็นการชุบจุ่มสีนะ สีจะเสมอกันทั้งหมดเลย หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะคะ แผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะ สนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ แผงประตูด้านข้าง บุด้วยหนังสีดำคุมโทน ยางซับเสียงมีมาให้เรียบร้อย ตะคงตะเข็บประตูนะคะ สปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนกันแบบนี้ Corolla Cross คันนี้บอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะคะนี่ซีลด้านข้างตะเข็บด้านข้างขออนุญาตจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมจะมีความยืดหยุ่นนะ ไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะ ในส่วนของฝั่งด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาตัวนี้เบาะของเขาปรับพับแยกอิสระได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะคะ ใครชอบรถยนต์อเนกประสงค์คือคันนี้ตอบโจทย์นะ เบาะพับปรับแยกอิสระได้แบบนี้นะคะ มีแอร์ในแถวที่สองนะ ท่วงท่าการนั่งบอกเลยว่าสบายมาก ตอนนี้ตักเข้ามานั่งแล้วนะคะ ขออนุญาต นี่นะคะตักเข้ามานั่งแล้วนะตอนนี้คือปรับเบาะมาสุดเลยนะคะพี่ๆตัวนี้คือปรับเบาะมาสุดเลยนะกับตัวขาตักสูงเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะตรงนี้คือนั่งสบายๆนะคะแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะหลังคาตัวนี้ไม่มีแคบนะคะสูงโปร่งสบายนะคะแล้วก็มีแอร์ในแถวตอนที่สองด้วยโครงสร้างต่างๆไม่ต้องกังวลนะคะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยข้อดีของแบรนด์โตโยต้าก็คือว่า book service ของเขาเป็น book ออนไลน์นะคะเป็น book ออนไลน์เช็คประวัติศูนย์ได้หมดแค่คีย์เลขทะเบียนนะคะหรือว่าเลขตัวถังนะโครงสร้างตัวนี้คือทำออกมาได้ดีนะตัวนี้ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะมีตัวล็อกเด็กมาให้แล้วเรียบร้อยนะมาในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะท้ายรถของเขามาเลยตัวนี้นะคะแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ก็ได้ตัวกล้องถอยหลังมาให้เราเรียบร้อยนะคะกระจกบานหลังนะมีตัวปัดน้ำฝนมาให้พร้อมนะคะท้ายยังไม่ได้เป็นตัวไฟฟ้านะในตัวเริ่มนะคะยังเป็นแบบมือเปิดแบบนี้อยู่นะมีฉากกั้นกลิ่นมาให้นะคะทรงนี้เป็นทรงแบบ crossover นะคะหรือว่าทรงห้าประตูนั่นเองโครงสร้างต่างๆให้ดูหัวน็อตเลย ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะคันนี้สวยน่าใช้มากๆนะตอนนี้ตัวน้ำมันเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะสนใจติดต่อหาตักได้เลยนะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยตัวบล็อกไฟนะคะตักถ่ายให้เห็นกันแบบนี้ บล็อกไฟกับตัวชุดสีเห็นไหมคะช่องไฟนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ Corolla Cross นี่สัญญาณชัดเจนเลยนะคะอ่ะโชว์ฟอม ขายกระโปรงนะคะชัดเจนเลยแล้วก็เป็นตัวตรงนี้นะคะเห็นไหมยี่ห้อไทโคยโตะนะนะคะบล็อกไฟนะคะตีแบนตีโค้ดชัดเจนสปอนเม็ดอาร์ตต่างๆชัดเจน ไล่มาเลยนะคะไล่เรียงกันมาเลยนะทั้งสองฝั่งนะถ่ายให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้นะคะบล็อกไฟนะตีแบนตีโค้ดเดิมยี่ห้อไทโคยโตะไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมาคันนี้สวยน่าใช้มากๆคันนี้รายได้ สองหมื่นสี่พัน บาทซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไม่เพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนานๆเข้ามากันทีไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะสำหรับตัวน้ำมันล้วนนะคะใครไม่ชอบไฮบริดกังวลเรื่องแบตเตอรี่เอาตัวน้ำมันล้วนไปนะฟังก์ชันออปชันโครงสร้างต่างๆพื้นฐานไม่ต่างกันเลยนะตัวนี้มีที่วางแขนนะที่เท้าแขนมาให้ ก็ยังให้มาอยู่นะคะ ขออนุญาตอึสอึสอึส นี่ค่ะขออนุญาตแกะย่างนิดนึงนะคะมีที่วางแขนพักแขนนะคะมีที่ใส่แก้วน้ำโครงสร้างตัวถังต่างๆเดิมหัวน็อตไม่มีขยับขันไขเลยนะคะรับประกันโครงสร้างให้ตัวนี้ฟิล์มลามิน่าป๊อปนะคะใช้ได้อีกยาวๆเลยประหยัดจากป้ายแดงนะคะไป สองแสนเจ็ดหมื่น เกือบ สามแสน นะ สองถึงสามแสน บาทกันเลยทีเดียวนะคะเอาตัวนี้เก็บไว้ไปทำอย่างอื่นเนาะพวงมาลงพวงมาลัยต่างๆนะคะถ่ายให้เห็นนะเดิมจากศูนย์นะตัวนี้นะคะมีกุญแจให้สองดอกด้วยกุญแจเขาจะเป็นแบบระบบ smart keyless แบบนี้ นี่นะคะ ตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะสามารถเปิดท้ายได้เนาะตอนนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกัน ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ให้ดูเลย ระบบเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆนะนี่ไมล์สามหมื่นเก้าพันกิโลเมตรนะคะ หน้าจอตรงกลางไม่มีไฟโชว์อะไรใดๆต่างๆนะคะ ถึงความผิดปกติของตัวเครื่องนะ เพราะว่าทางร้านคัดรถสวยมาให้อยู่แล้วนะคะพวงมาลัยเป็นหนังมีระบบ cruise control รับสายวางสายได้จากตรงนี้นะคะ ตรงกลางนะคะมีที่วางแก้วนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้นะคะเบรกมืออยู่ที่เท้านะคะ เป็นรุ่นเดียวที่ทำเบรกมืออยู่ที่เท้านะ เวลาจะใส่เบรกมือคือเหยียบให้สุดนะคะ แล้วก็เวลาจะถอนแค่เหยียบย้ำอีกทีนึงให้มันเด้งมา ตอนนี้คือถอนเบรกนะคะ ถอนเบรกมืออยู่นะ ตัวนี้นะคะ แป้นไม่มีสึกไม่มีหล่อนะ ให้พี่สังเกตเลยนะคะ ไมล์สามหมื่นเก้าพันกิโลเมตร ตัวรถต้องไม่ช้ำนะ ไม่ใช่ตัวรถช้ำมาเลยนะคะเนี่ยให้ดูเลย ตัวบงตัวบอดต่างๆนะคะ ตะคงตะเข็บให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้ ปีกเบาะไม่มีล้มนะคะ หนังเดิมๆ นั่งสบายมากๆ เป็นรถทรง เอส ยู วี แบบ crossover ห้าที่นั่งนะ จะไม่ได้สูงโปร่งขนาด พี พี วี เหมือนพวก Fortuner ตรงนี้เหมาะกับผู้หญิงนะคะ หรือใครไม่ชอบขับรถสูงมากแต่อยากได้แบบคล่องตัว ไม่ได้เตี้ยแบบเก๋งนะคะ มาเอา Corolla Cross กันไปเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้ตักสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นั่นเองนะ โครงสร้างต่างๆ เห็นไหมคะ เบ้าหัวโช้คด้านหน้า สีเดิมๆนะคะ สีพื้นเดียวจากโรงงาน หัวนัด หัวน็อต ไม่เคยมีร่องรอยการแกะการไขนะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่นะคะ เดิมๆแบบนี้นะ รถไม่แค่ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ ร่องรอยคือความใหม่มากนะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ โครงสร้างต่างๆ หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ นี่ตะเข็บด้านข้างจิกปลายเป็นรอยเล็บได้แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูนะคะถึงความใหม่ของตัว Corolla Cross คันนี้ ไล่มาในส่วนของแก้มด้านข้างเลยนะเผื่อใครดูแค่คลิปนะคะ สามารถตัดสินใจได้เลย บล็อกไฟด้านหน้าตีแบนตีโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะ ยี่ห้อไทโคยโตะนะคานด้านหน้าไม่เคยมีแกะมีขยับ เสียงเครื่องนิ่งกริบมากๆนะคะ เพราะว่ารถใหม่น้อยนะ รับประกันไม่มีกลับไม่มีกอไม้รับประกันโครงสร้างให้คันนี้สวยมากๆนะคะ ซื้อไปตลาดนะคะ ไปขับไว้รับส่งลูกนะ หรือเอาไปทำงานนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ทรง crossover ห้าที่นั่งนะคะ ด้านท้ายเราสามารถไปติดเซ็นเซอร์เพิ่มเติมได้นะ ถ้าใครอยากได้เป็นท้ายไฟฟ้าตรงนี้สามารถทำเพิ่มเติมได้เลย ตัวนี้ไม่มีฝาครอบมานะคะ ไม่มีฝาครอบมานะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมเดียวกับพวก New Altis เนี่ย New Altis ก็จะไม่มีฝาครอบเครื่องด้านหน้ามานะคะ เป็นเดิมๆจากศูนย์แบบนี้ ทางร้านมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ตรวจเช็คตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้เลยถึงรอบเปลี่ยนทางร้านเปลี่ยนให้นะ ขอย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับคันนี้กับ Toyota Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ต รถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ไมล์เพียง สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ ราคาลดลงจากป้ายแดงแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ เหลือเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เท่านั้น สนใจติดต่อหาตักได้นะคะ ศูนย์หก หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตั๊กไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ